พ่อผมอ่ะ เป็นกรรมกรแบกหาม
อืม
แล้วเจอแม่ผมแม่ผมเป็นน้องชายของลุงเพื่อนพ่อก็คือลุง ทำโรงงานฟอกหนัง สมัยก่อนเขามีหนังตะกรวดหนังหนังกบอ่ะ เสร็จได้ที่พ่อได้ที่แม่ก็เลยไป ไปกับพ่อไปทำงานที่ใต้ พ่อเสียตกลงไปในบ่อดินน่ะแล้วขุดตาน้ำแล้วน้ำมันก็ดูดลงไป พอเสร็จผมโตขึ้นมาโรงงานก็เจ๊งเจ๊งเสร็จปุ๊บช่วงนั้นน่ะผมเรียนปวสเครื่องมือก๊าซเครื่องมือวัดธรรมชาติก๊าซธรรมชาติเครื่องมือวัดอุตสาหกรรมก๊าซธรรมชาติ ผมเรียนต่อไม่ได้และหรือผมเรียนต่อผมก็โง่ผมก็เลยไปขับรถส่งของพอขับรถส่งของเสร็จปุ๊บในระหว่างนั้นน่ะ มันมีรายการเรียลิตี้รายการของบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยครับเขาประกาศหาบุคคลธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ผมก็เลยสมัครเข้าไปเพราะผมรู้ดีว่าผมกล้าแสดงออกแบบไร้ทิศทางผมต้องการการขัดเกลา เสร็จปุ๊บผมก็เข้าไปปุ๊บผมก็ติดหนึ่งในสิบสองคนพอติดหนึ่งในสิบสองคนบ้านดิบาเทอร์นั่นแหละก็เล่นเกมพอเล่นเกมสักพักหนึ่งอ่ะก็ตามธรรมชาติเขาหาคนที่ชนะเพียงคนเดียวบ้านหนึ่งหลังรถหนึ่งคันเงินหนึ่งล้านผมได้เข้ารอบคนที่เจ็ดเจ็ดเสร็จปุ๊บมันก็ทำให้เราอยู่ในวงการบันเทิงเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อ่าพอเราอยู่ในวงการบันเทิงมีผู้ใหญ่เดินตัดหลังบอกเฮ้ยมึงเล่นหนังไหม ไม่เหมือนในละครเลยที่เราดูอ่ะ
เหรอ
เออก็คือมันเข้าไปแล้วไงพี่พี่ที่บอกว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าเออเราเราเป็นยังไงเราต้องทำตัวเองให้อยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่มันเป็นเรื่องจริง
เราอยู่ตรงนั้นพี่แล้วเขาเดินมาแต่แน่นอนแหละท่านต้องท่านเขาทักเรามาก็ต้องรู้ว่าเราคือใครเหมือนกันแหละเราก็หนุ่มบิ๊กบราเธอร์ไงครับ แล้วก็ถามเราเราบอกเล่นครับเพราะว่าเราง่ายๆเราเข้ามาเราต้องการทำรายได้เรามีความฝันว่าถ้าเราได้แค่คิดแล้วมีรายได้ไม่ต้องลงแรงเพราะเรารู้สึกว่าเราโง่เราโง่พี่ อะไรก็ตามที่มันเป็นเราณวินาทีนั้นคือการกล้าแสดงออกเราก็อยากเป็นนักแสดงผมเคยไปสมัครนักแสดงเป็นตัวประกอบอะพี่รู้ไหมว่าความกล้านะพี่ทำไมผมถึงถามพี่ว่าว่า เรื่องของ dark ความคิด dark dark ความคิดมืดๆมาไม่กล้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาหรือมีเงื่อนไขอะเพราะผมเป็นอย่างนั้นพี่พี่รู้ไหมว่าผมสามารถยืนอยู่หน้าประตูแล้วจะมาทักพี่ผมไม่ทักและผมลืนยอยอยืนเนี่ย ภาษาผมเป็นแบบนี้เลยนะสามชั่วโมงอะ แล้วผมกลับ
ทำไม
ไม่กล้าไงพี่พี่พี่กำลังเจออยู่กับคนที่ผมถามนะสิ่งที่ผมถามเอาชีวิตตัวเองมาถามเสร็จพอผมเข้าวงการได้ มันก็ รู้แล้วว่าเฮ้ยเราไม่สามารถแสดงละครได้อยู่ได้ตลอดนี่หว่าตอนนั้นตอนหนึ่งก็หมื่นหกเล่นมาสองแสนเล่นหนังเออเล่นละครแล้วไปเล่นหนังเสร็จปุ๊บผู้ใหญ่ท่านเดิมอีกถามอีกแล้วเฮ้ยมึงกำกับมึงอยากทำผู้ช่วยไหม ทำครับ เราก็ได้ทำพอเราได้ทำเสร็จมันก็เลยทำให้เราอยู่กับค่าย แต่ละค่ายกับผู้กำกับแต่ละคนตามโอกาสและจังหวะทำจบบ้างไม่จบบ้างโน่นนี่บ้างอะไรเงี้ยก็ทำมาจนวันหนึ่งอ่ะเราก็มาทำ งานออนไลน์ที่มันเป็นโปรแกรมขั้นขีดสุดตอนยุคนั้นสมัยนั้นนะครับตูดตูด บวกกันก็ได้ร่วมห้าหมื่นพอได้ห้าหมื่นเสร็จปุ๊บ มันก็น่าจะพอใจแต่ดีว่าความชอบมันเปลี่ยนพี่ มันเลยไปชอบสิ่งที่เราอ่ะไม่ได้ไม่ได้มีรายได้เราก็คลุกอยู่กับไม่มีรายได้อยู่สามปีพอสามปีกลับไปบ้านเจอหลังคารั่วแม่นอนอยู่เท่านั้นคิดใหม่เลยทีนี้เฮ้ยมันไม่ได้เลยว่ายห่าเราเราไปเห็นบ้านมันไม่ใช่บ้านอ่ะแม่เราเดินจากห้องนอนไปห้องน้ำนี่คือแบบว่ามันไม่ใช่บ้านอ่ะมันก็เลยทำให้เราคิดใหม่ว่าเราต้องทำอะไรที่มันมีรายได้ไอ้ขณะที่สามปีเราทำอ่ะพี่เราก็เลยทำ TikTok นี่แหละผมทำแค่อาทิตย์เดียวเอง
อ๋อ ถ้าเดี๋ยวนะครสเล่น TikTok มานานแค่ไหนแล้วครับ
ถ้าเล่นคือถ้าเล่นไม่ได้เล่นเพราะทำเป็นงานเพราะผมมาสามปีผมทำให้เจ้านาย
อ๋อ
ผมทำให้เจ้านายอยู่สองช่องร่วมล้านอ่ะ จริงๆแล้วผมทำสี่ช่องให้เจ้านายก็ยิงกราดเลยเพราะเราจะรู้ดีเรารู้ธรรมชาติแล้วเรามองพยากรณ์มันนะว่าอะไรมันจะล่มจมอะไรมันจะพินาศอะไรมันจะโตแล้วมันก็เป็นตามที่เราว่า พอเป็นตามที่เราว่าเสร็จปุ๊บเราก็มองว่าอะไรที่มัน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  support มนุษย์ TikTok ครับ แต่พอ TikTok support มนุษย์เสร็จปุ๊บอยู่ที่ว่า TikTok จะวางตัวเองยังไงกับคำคำว่ามนุษย์ถ้าถลุงมนุษย์เดี๋ยวมันก็จะเพลี่ยงพล้ำเสร็จปุ๊บผมก็เลยทำให้เจ้านายก็ล้านกว่าพอทำล้านกว่าวันที่เจ้านายไม่สบาย ไอเราก็ซัดจริงๆแล้วผมอ่ะทำช่องอ่ะ ผมไม่ได้ทำผมทำคลิปผมถ่ายรถไฟฟ้า แบบที่พี่ว่าแหละว่ามันขึ้นยังไงทำยังไงแบบไหนอะถ่ายแบบดิบๆเลยนะปึ๊กปักมันขึ้นพี่พอมันขึ้นเราก็ไม่ได้อะไรเพราะเราเล่นพอมาอีกวันหนึ่งเรามาถ่าย ถ่ายอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ละมันก็ขึ้นแต่ถ้าพี่ได้ดูรูดฟีดผมจริงๆอ่ะที่ผมทำอ่ะผมขึ้นกระดาน ดูนะฮะ ทำไมอาจารย์
โอ้โหมีหลายช่องมาก
มีห้าช่องอาจารย์ ทำไมผมถึงพยายามเล่าละเอียดเพราะว่าผมเล่าให้อาจารย์ฟังผมไม่ได้เล่าให้คนธรรมดาฟังอันนี้ดังมากพี่สมัยก่อนผม
เพราะว่าไม่มีในชูเจิ้น ชูเจิ้นก็ไม่หาเจอ กดใน TikTok ก็จะเป็น sharp ที่เป็นแฮชแท็กแบบรูปแบบที่ก็ต้องไปไม่มีใน TikTok หมายความว่าไม่ใช่สากลโลก และก็ไม่ได้อยู่นอกโลกเพราะอยู่อยู่บนพื้นโลก ไม่อยู่ในสากลโลก
เออผมว่าจะถามครสเรื่องหนึ่งสิ
และก็ไม่ได้อยู่นอกโลกไม่มีโลกอนาคตเพราะเล่าเรื่องปัจจุบันตัวเราครส
ไองาน TikTok Creator เนี่ย ครสทำไมถึงเขาได้เขาไปกันยังไงอ่ะ
เห็นไหมครับ
มันเป็นเอ่อ หนึ่งสองสามสี่ก็คือเรื่องของพี่อ่ะอยู่มานานไหม พออยู่นานปุ๊บมันจะมีอยู่สามลาย TikTok Shop TikTok Shop TikTok Creator Shop ขายขายของขายของเนี่ยมันมาทีหลังวันแรกๆที่มันมาเลยอ่ะก็คือ Creator Live ก็คือนัก TikTok แล้ว live liker เนี่ย live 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 มันก็มีชุมนุมหรือมีเอกสารส่งมาหาเรา
สะส่งมาทางไหน
ทางทางทาง TikTok เลยไม่ใช่ข้อความอาจารย์ติ๊กข้อความของ
ข้อความ
เห็นไหมครับ
TikTok
inbox
Inbox ของ TikTok เป็นทางการอย่าไปรับเอกสารจากภายนอก เนี่ยไอไอไอหน้าเนี้ย นี่จาก TikTok นี้เลยโดยตรง
อ๋อ
จะส่งมาหาเรามีแบบฟอร์มเลย ตัวของ TikTok เองแอดมินไทยเองอ่ะก็ปรับตัวเหมือนกัน อยู่ๆเขาก็ไม่คือง่ายๆเขาก็ไม่มีชุดข้อมูลที่จะทำกิจกรรมอะไรหรอก ซึ่งตอนนี้พอมันเป็นมันเป็น gen ที่สองเนี่ยมันจะเป็น TikTok Community อี Community เนี่ยมันก็ว่าอีกลายหนึ่งเพราะอะไรฮะผมกำลังบอกว่าอย่างนี้ฮะว่า TikTok เองพอเปิดพื้นที่ฟรี พอถึงจุดหนึ่งที่เขาได้ Database เขาก็บริหารจัดการเขาก็ต้องจัดประเภทจัดแยกจัดแยกจัดแยกแยกเสร็จปุ๊บเขาต้องใช้ทรัพยากรละ แต่เขาสิ่งที่เขาใช้ไม่ได้ถ้าผมเดาเนาะเขาไม่สามารถ control นักร้องศิลปินหรือว่าดังๆได้ เพราะคนเหล่านี้
อ๋อ
ไม่สามารถควบคุมได้เขาไม่ได้สนนี่ครับว่าต้องทำอะไรเพราะฉะนั้น TikTok จึงน่าจะ กดไปหนึ่งทีอ่ะแล้วก็สุ่มหรืออะไรก็ตามที่เขาเลือกว่าคนเนี้ย เก่งเรื่องอะไรทำอะไรยอด follower แค่ไหนยอดวิวแค่ไหน
อ๋อ
เขาคงจะสุ่ม ซึ่งผมมองว่าเขาไม่สามารถที่จะ ไปเจาะจงได้หรอกว่าคนไหนเพราะว่าอะไรเพราะผมเข้าไปแล้วผมเห็นความหลากหลายมากว่ามีทั้งหมื่นมีทั้งพันมีทั้งแสน อ่าเบื้องสมาชิกอะฮะพอเสร็จปุ๊บพอเข้าไปสักพักหนึ่งตัวที่สามที่เพิ่งมีตามตอนนี้ก็คือ TikTok Shop เพราะฉะนั้นน่ะมันไล่ไล่มาแล้วมันก็ส่งเอกสารแล้วส่ง paper มาเพราะฉะนั้นไอ้ที่พี่ถามอ่ะการรวมตัวหลังจากที่โควิดเพิ่งมาเพิ่งครั้งแรกเอง
อันเนี้ยเหรอ
ใช่ เพราะฉะนั้นน่ะที่เริ่มกันมาตั้งนานน่ะนี่เพิ่งมาเจอกันนะ แล้วก็หมายความว่าคนใหม่เกิดขึ้นผมเข้าไปดูวันนั้นน่ะหูย ถ้าเป็นนักรีวิวนะพี่แม่งยังกับพระเจ้าเลย แค่หยิบขึ้นมาแค่นี้ เขาเก่งจริงๆพอผมมาดูช่องของอาจารย์เหมือนกันน่ะหูยไอ้ที่เราทำอยู่อ่ะเราแทบจะเททิ้งเลยนะเพราะอะไร เฮ้ยอาจารย์ถ้าเจออย่างเงี้ยถ้าคนเสพแบบนี้ต้องตลอดใช่ไหมครับ คนอื่นไม่ได้เกิดแล้วครับ เพราะว่าอะไรฮะเพราะนี่คือแต่โอเคแหละอาจารย์แนะนำการถ่ายแนะนำอุปกรณ์แนะนำอะไรแบบเนี้ย ก็คือเป็นลายลายแทงที่มันไปสู่ขุมทรัพย์แบบนี้จริงๆแต่พอเรามาดูวิธีการถ่ายทำของเราอะครับถ้าไปดูกะโหลกป้ามันดิบมันเถื่อนมันไม่มีมุมมันเป็นดิบดิบดิบแล้วเอาเดี๋ยวนั้นถ้าหากไม่เอาเดี๋ยวนั้นอะไรหายอาจารย์ inner หาย พอเสร็จก็เข้าไปพอเข้าไปก็ร่วมกิจกรรมผมมองว่าเอ่อเรียกไปดูของ ไปรวมตัวไปรวมพล แล้วก็ก็ต้องจัดมาว่าคนนี้คือหมายความว่าเขามีทีมค้าขาย มีทีมที่จะทำให้สร้างตัวตนหรืออะไรก็ตามที่เขาพยายามจะทำประโยชน์ก็คือ community ตรงนี้ให้อะไรให้กิจกรรมเนี่ยมันทัดเทียมกับนานาประเทศเพราะ TikTok ไทยเราไม่ได้เท่ากันกับ หลากหลายหลายๆประเทศนะครับโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ จีนก็ได้หรืออเมริกาก็ได้เพราะฉะนั้นฟังก์ชันอะไรก็ตามที่มันต้องก้าวข้ามขีดจำกัดคือกฎหมายจารีตประเพณีหรืออะไรก็ตามผมจะพูดแบบนี้บ่อยมากก็คือว่าอย่าอย่าอย่าให้ความสำคัญกับข้อตัดสินของ TikTok เพราะว่าอะไรมันจะไม่ตรงจริตของบ้านเรา มันจะค่อนข้างละเอียดอ่อนแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอบคำถามพี่นี้ว่าผมมาทำผู้ช่วยผู้กำกับผมเลิกมาแล้วผมมาทำที่มันไม่มีรายได้ไอ้ตัวไม่มีรายได้แหละผมชอบผมชอบคือเรื่องคอรสอเนี่ย พอผมมาตกผลึกคอรสอเสร็จปุ๊บคอรสอมันไม่ทำรายได้หนำซ้ำมันโดนแบนอีกเพราะมันเพิ่งมีตะกร้าส้ม พอมีตะกร้าส้มไหมไม่ทำใหม่ผมอยากหลายอย่างมากผมถึงค่อยๆถามว่าอะไรที่มันเป็นเราที่สุดเพราะว่าเวลาผมเริ่มออกมาจากเอ่อจากจากสามปีผมไปอยู่เชียงใหม่อยู่เกือบเดือนผมเฟลไง ผมถูกถอดปลั๊ก พอถูกถอดปลั๊กผมไปนั่งอยู่เชียงใหม่ ก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ก็เหียกแห้งอยู่งั้นน่ะเขากลับมากรุงเทพเริ่มเข้าสังคม เราเจอ คนนั้นคนนี้ คนที่แนะนำให้เราไปจดสิทธิบัตรก็คือเจ้าของอสังหาริมทรัพย์อ่ะ ซึ่งสมัยก่อนเราเข้าใจว่าคนที่ดูเราอะคือเด็กที่ประถมมัธยมต้นเท่านั้นเองอะแต่พอเราเริ่มมาไลฟ์อีกรอบนึงอะเฮ้ยคนที่จำเราได้อะเป็นคนที่เป็นเกรด A เกรด B บวก A บวก A บวก B บวก B บวกเท่านั้นเลยอะแต่เราอาจารย์ที่ผมถามว่าอะไรจะเป็นเรามากที่สุด แล้วเราอ่ะจะได้จับตัวนั้นอ่ะเป็นธุรกิจที่เป็นตัวเราตอนนี้ผมมาขาตายคือว่า วิธีคิดผมถึงพยายามถามอาจารย์เรื่องการคิดสองสู่วิธีทำโอ้โหผมไม่นั่งดูแต่ละคลิปอ่ะผมบอกตรงผมผมล้ามากกับการที่จะต้องมานั่งทำแบบที่อาจารย์สอน เฮ้ย ผมทำอย่างนั้นน่ะมันมันมันปีน แต่ถ้าผมถ่ายหรือผมมานั่งเงี้ยหรือผมไม่ต้องทำเลยนะมีคนตัดให้อะไรได้อาจารย์จะถูกผมถามชนิดที่ว่านี่คือ acting จริงผมแต่มักตี้ acting ผมมองว่าการเราเราที่มีแขกอ่ะเราต้องให้พระเอกเป็นแขก ไม่ใช่เราเราแค่ทำให้เขาอ่ะได้สื่อสารกับคนดูได้มากที่สุดนั่นแหละคือผมถนัดอะไรแบบนี้และผมทำแบบนี้ผมถึงไปซ้อมที่เขมรพอผมซ้อมที่เขมรอาจารย์คือคนแรกแล้วอาจารย์มันก็อยู่แถวนี้แล้วก็ say yes ด้วย acting แบบนี้คนจะ get ผมมากเลยอาจารย์นี่คือคำตอบขั้นสุดท้าย
เข้าใจแล้วเข้าใจ
สองคำถามตอบแม่งก็ยาวเลย
เข้าใจ
เออ
ก็เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับถ้าเกิดมีอะไรที่แบบเราช่วยเหลือกันได้อะไรเงี้ยเนาะก็ ทักมาทักมาทักมา
อาจารย์ อาจารย์ดูงานผมหน่อยแล้วอาจารย์เห็นว่าผมทำอะไรได้
ทักมา
อาจารย์ยังไม่ต้องคิดว่าผมจะได้อะไรผมแค่ไปเป็นส่วนหนึ่งที่ต่องานอาจารย์ได้ผมโอเคก่อนที่ผมเจออาจารย์ผมไปเจอแกดเจิต
ได้
อาจารย์เห็นคนถ่ายอินเดียไหมที่เขาถือสามร้อยองศา
เห็น
เป็นอุปกรณ์อันเดียวนะวันนี้สามร้อยองศาที่ก้าวข้ามข้อจำกัดคือสามารถต่อไวเลสได้แล้ว สมัยก่อนทุกยี่ห้อไม่มีใครต่อได้ผมอยากทำแบบนั้นอาจารย์แล้วผมอยากพาแม่ไปทั่วทั่วประเทศ แล้วให้ตัวคลิปอ่ะอาจารย์แม่นะถ้าอาจารย์ไปรู้ดูหน่อยแม่จะเจอแม่เนี่ย มีคนเคยฆ่าตัวตาย แล้วเจอคำพูดแม่ มีคนเคยฆ่าตัวตายแล้วเจอคำพูดผม แล้วเขาไม่ฆ่า ผมก็เลยมองว่าถ้าผมทำรายการที่ผมเล่นกับแม่นู่นนี่นั่นเวลาผมทำรายการธรรมชาติผมนะ ผมมองว่านั่นแหละคือรายได้ผมอยากทำมันนั้น เพราะฉะนั้นน่ะตอนที่เอ่อไอตัวกล้องสามร้อยสิบองศาที่ต่อไมค์ได้มาเมื่อกี้เนี่ยเขามารีวิวแล้วเขาไปทำ affiliate ผมโทรไปหาบอกพี่ครับที่พี่โฆษณาเมื่อกี้ใช่ไหมบอกใช่ พี่เอาพี่เอ่อดีมากผมบอกดีมากเพราะว่านั่นแหละนี่คือการรวมเสียงกับภาพไว้ที่เดียวกันละทุกคนที่เวลาไปไหนอาจารย์สามารถเดินถือกล้องได้แล้วสามารถที่จะเลือกภาพและตัวของอุปกรณ์อ่ะแม่งอาจารย์มันไม่ต้องเรียน สามร้อยหกสิบองศาคุณต้องมานั่งตัดใช่ไหมครับว่าคุณจะเอามุมไหนของสามร้อยหกสิบแต่กล้องตัวนี้พี่มันล็อกได้เลย ล็อกว่าเวลาเราหันไปทางไหนหรือทำอะไรอ่ะมันจะล็อกตัวเราเอาเราเป็น main เพราะฉะนั้นน่ะสามร้อยองศามันถูกเลือกโดยเป็น layer ที่หนึ่งแต่ layer ที่สองที่มันจะล็อกตัวเราอ่ะคือว่าไงมันมันทำได้โดยที่ว่าไงมันไม่ต้องมาทำในห้องตัดละ สองเสียงมันเพิ่งสามารถจอยได้ทั้งนั้นที่ GoPro น่าจะทำได้ GoPro มีสามร้อยหกสิบแต่ทำไมไม่ยอมทำเรื่องเสียงมันทำกับตัวรุ่นอื่นที่ไม่ใช่รุ่นสามร้อยหกสิบผมก็เลยบอกเฮ้ยพี่ คุยไปคุยมา ผมก็นำเสนอเลยผมบอกว่าพี่ครับดูโปรไฟล์ผมหน่อยไหม แน่นอนผมจะชินว่าอะไรเวลาผมไปเจอใครอ่ะพี่ มันเป็นในหมูสกปรกอาจารย์บอกว่าอย่าดูถูกตัวเองอ่ะแต่ผมจะบอกเฮ้ยมันไม่ใช่หรอกคนดูถูกเสมออาจารย์ เวลาผมคุยเปิดมันไม่เหมือนกับการที่เขาเห็นหน้าโปรไฟล์เรา พอหน้าโปรไฟล์ไปยันเท่านั้นแหละพี่เปิดเลยครับพอเปิดเลยเสร็จปุ๊บเท่านั้นแหละคุยเลยบอกพี่ครับ ช่วยดูโปรไฟล์ผมหน่อยว่าถ้าหากว่าพี่ใช้อะไรผมได้พี่เอาไปใช้หน่อยเมื่อกี้นี้เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าที่เขาทำอยู่อ่ะเขาจัดแสงดีเขาทำทุกอย่างดีหมดแต่เขาไม่มียอดวิว มันก็ไม่เสริมธุรกิจเขาใช่ไหมครับผมบอกเอางี้ไหมล่ะก็แลกกันสิ พอแลกกันหมายความว่าเรารีวิวอุปกรณ์คุณให้แล้วคุณก็จะจัดสรรให้เรายังไงแล้วแต่ผมอ่ะไม่ต้องการรวยนะผมต้องการให้ผมอ่ะพ้นความนึกคิดที่มันกังวล คือไปต่อได้ถ้าผมไปต่อได้แล้วขึ้นขึ้น stage มันได้ก่อนโดยที่เราไม่ต้องนึกถึงค่าใช้จ่ายอะครับ ไปได้รถไฟได้ซื้อตั๋วได้เติมน้ำมันได้จบแล้วครับเพราะว่าอาจารย์ผมถือกล้องเดินสองข้างทางอ่ะโอ้โหอาจารย์เหมือนมันหลั่งไหลอ่ะคอนเทนต์น่ะ แล้วมานั่งตัดโป๊ะตัดนี่หัวท้ายนะไม่เอาตัดแบบอาจารย์นะตัดแบบอาจารย์ผมตายแน่เชื่อไหมผมมานั่งตัดสามคลิปที่ไปผมไปเขมรน่ะ พี่มันปีนน่ะตัดเสร็จจริงทำได้จริงแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะมีคนดู สองแน่นอนมันต้องโทษคอนเทนต์เราก่อนว่าคอนเทนต์เราไม่ได้ให้ประโยชน์หรือยังไงก็ตามทีแต่เป็นว่าด่านแรกที่คุณจะไม่ผ่านหลังก่อนที่คุณจะไปเจอคำว่าประโยชน์ คือด่านของ TikTok คลิปเดียวกันน่ะสามสี่ชั่วโมงเอ่อหนึ่งชั่วโมงถ่ายมันตัดได้หกคลิป คลิปหนึ่งขึ้นไปเป็นแสนนี่คลิปหนึ่งขึ้นแค่พันนั่นหมายความว่าคนไม่ได้ดู episode A ไปดูสองแทนที่เขาจะย้อนมาหาหนึ่ง นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นคนไม่ได้ดูอะไร แบบที่ YouTube ดูหรือ Facebook ดูเพราะฉะนั้นไอกระบวนการนี้ครับพี่ถ้าผมหมายความว่าอะไรผมตัดต่อในหัวเสร็จ ผมถ่ายไงก็ผมหันกล้องผมทำอะไรไอ้กล้องเนี้ยมันมาตอบโจทย์ตรงเนี้ยทั้งเสียงและภาพเสร็จปุ๊บผมก็เลยคิดว่าผมจะ ทำหนังสือแล้วเอาหน้าช่องอ่ะ ครสแบรนด์อ่ะ ไปส่งให้กับ gadget อ่ะพี่ครับถ้าพี่มีอุปกรณ์ที่ทำให้เราอ่ะ support เรา แล้วผมอ่ะไม่ใช่รีวิวใช้จริง พอใช้จริงเสร็จปุ๊บเท่านั้นแหละเขาของเขาก็ขายได้ผมก็เลยคิดไงนั่นเกิดจากความคิดที่นายหญิงกับนายใหญ่เนี่ย อนุญาตผมมาสัมภาษณ์นะบอกให้ ผมขออนุญาตชี้นั่นแหละครับมันทำให้ผมต่อความคิดและผม flow มากอะไรแบบนี้แต่ถ้าไปนั่งคิดอย่างอื่นผมไม่ไม่ flow ผมจะตันหมดผมนอนเหียกนอนแห้งเลยไปเอาซอสหมี่ปรุงมาเอาข้าวสารกขอสี่สามมา แล้วก็เอาไปแปะใครมันจะดูพี่เพราะว่าเขาซื้อของที่เขาซื้อคนแล้วเขาซื้อของที่มันไม่ต้องขายไอ้นี่เราไปแปะแบบงาน เขามันเป็นงานที่นู่นน่ะสมัยพระเจ้าเหากรุงกรุงล้านปีนู่นนะเพราะฉะนั้นน่ะพอ ผมมาตรงนี้ ผมก็เลยมองว่าเออนั้นส่งหนังสือไปหาเขาแล้วก็มาหาพี่เสร็จแล้วพอทำคลิปพี่ ทั้งเบื้องหลังที่ผมนั่งคุยเนี่ย กับแค่โพสต์เนี่ยเดี๋ยวก็วัดได้เลยครับไปดูที่ช่องได้เลยฮะแค่นั้นเองนี่พูดถึงใน TikTok ก่อนนะ นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่พูดอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยว่าพี่ครับถ้าเห็นว่าผมทำประโยชน์อะไรพี่ได้ ยังไม่ต้องนึกถึงรายได้ คือ เอ่อผมเรียนรู้มาว่ามันทำเป็นทีม ถ้าพี่เห็นว่าผมทำอะไรได้ที่เป็นทีมพี่ได้พี่เอาผมไปทำงานมันต่องานผมทำผู้ช่วยมา ผมไม่เคยสนใจเรื่องเงินเวลาผมขายตัวเองอะครับผมบอกว่าเจ้านายผมคนล่าสุดที่ผมจากมาอพี่อพี่โอลิเวอร์อะ ถามว่าถ้าสามวันพี่ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากผมพี่ไล่หมดได้เลยผมขายอย่างนี้ครับแล้วเวลาเขาเรียกค่าตัวผมจะถามพี่มีจ่ายเท่าไหร่พี่ก็จ่ายผมไม่สนเรื่องเงินเพราะอะไรเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคืองาน ถ้าเราได้งานอ่ะมันก็คือเงินเองเพราะฉะนั้นน่ะการทำงานผมทำแล้วผมถวายอ่ะพี่ดู inner ผมอย่างเงี้ยนี่คือตัวตนผมเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาผมถวายเหมือนผมนาบอกนายหญิงหุ้ยนายหญิงผมชื่นชมนะว่าผมเจอแล้วอ่ะหนึ่งไม่ไม่ไม่ได้วางตัวไม่ได้ระวังตัวแล้วก็เล่นไปตามกับนายใหญ่วันนั้นที่เราเล่นกันน่ะแล้วพอมาเจอวันนี้อีกแล้วผมไปนั่งรูปโปรไฟล์ดูเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยนั่งดูเนี่ยโอ้โหนี่มันลุกนางฟ้านี่หว่าเฮ้ยทำไมเขาเล่นง่ายอย่างไรวะอะไรอย่างงี้แบบเออเป็นกันเองมากนั่นก็คือเห็นไหมฮะผมอ่ะไปเขาเรียกไปเก็บรายละเอียดเก็บ reaction ของรายละเอียดแล้วก็มาเล่นนี่แหละครับเพราะฉะนั้นน่ะ ผมแค่ ผมแค่ไม่รู้วิธีว่ามันจะทำเงินยังไงแต่ถ้ามันเป็นตัวเองอ่ะโคตรสบายเลยพี่ธรรมชาติไม่มีได้เสียมีแต่มนุษย์เนี่ยที่มีเรื่องได้เสียธรรมชาติมีแต่แลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ผมพูดถึงเรื่องครส ตัวผมนี่แหละคือครส มันไม่มันไม่มีเรื่องรายได้ในรูปแบบที่จะไปบอกคนว่าพี่กับคนชอบตันเรื่องความคิดที่จะคิดทำคอนเทนต์สำหรับผมไม่ใช่ ผมนั่งคุยกับพี่แป๊บหนึ่งนู่นนี่นั่นหนึ่งในนั้นก็คือการที่ผมอ่ะ พอเห็นพี่ react เท่านั้นแหละผมรู้ทันทีเลยว่าผมต้องสัมภาษณ์ นั่นน่ะคือผมกำลังจะบอกพี่ว่าอะไรผมไม่ตันเรื่องการทำคอนเทนต์ตันยากและผมอ่ะ ไปต่อได้ง่ายแต่ผมต้องเคลื่อนที่ แต่ที่ผมเคลื่อนที่ได้ง่ายยากคือผมต้องมานั่งคิดว่าแม่งจะต้องมีรายได้นั่นแหละผมไปสู่สิ่งนั้นไม่ได้แล้วมันหรือมันยากสำหรับผมพี่ จบครับ ผมขายพี่เต็มที่เลยรู้ป่ะเนี่ยคือผมขายเนี่ยที่ผมพูดอยู่เนี่ยผมขายเขาแล้วก็ผมพูดได้กับผู้คนฟังผมอยากไปเล่นซิทคอมที่ Workpoint อ่ะ เพราะผมเห็นตัวละครแล้วว่าไอ้ห่าแม่งทำไมไม่ใช่เราสักคนวะเราก็น่าจะได้เพราะเราก็ไม่ได้กินเลย
เออทำไมคอรสอไม่ไปทางบันเทิงไปทางแบบ
มันติดต่อตรงไหนอะพี่มันต้องไปเรซูเม่มันต้องไปนั่นผมคิดอยู่ว่าผมจะนั่งถ่ายอย่างเงี้ยพี่พี่ใครรู้จัก Workpoint เนี่ยพี่ช่วยบอกให้หน่อยได้ไหมว่าพี่ปัญญานิรันดร์กุลหรือใครก็ได้อะเอาผมไปเล่นซิทคอมหน่อยได้ไหมพี่เห็นผมเป็น acting แบบนี้พี่ จบครับนั่นแหละ เนี่ยก็บอกอย่างเงี้ยเนี่ย
เออก็อย่างนั้น
ทำคลิปอย่างนี้เลยไม่งั้นไปเจอเรซูเม่หมดเลยพี่
ก็ใช่ก็ต้องอย่างนี้แหละยุคนี้
ครับ
เนาะเออบ้านอยู่แถวบ้านอยู่แถวสนามบินน้ำเนาะใช่ปะ
ใต้สะพานเลยใต้สะพานพระนั่งเกล้า
อ๋อ
นี่คือออฟฟิศที่เราทำงานอยู่เดิมสามปีที่บอกว่าไม่มีรายได้ผมนอนอยู่ในที่ทำงานผมไม่ขาดลามาสายผมไม่ทำเรื่องส่วนตัวผมไม่รับรายได้ ผมถวายตัวเองให้กับสิ่งที่ผมอ่ะเข้าใจว่านี่แหละคือมันเป็นตัวเราแล้วเราทำมันไปซ้ำๆซ้ำๆเดี๋ยวมันประสบความสำเร็จเองแต่ว่าในวันนี้มันยังไม่ใช่พอมันไม่ใช่ผมก็ต้องย้อนกลับมาหาตัวเองกับครอบครัวกับแม่กับที่บ้านก็แค่นั้นเองพี่ผมต้องออกจากกับดักรายได้นี้ให้ได้แค่นั้นเองพี่
อืมเดี๋ยวมีไลน์กันปะแลกไลน์
มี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 หมดเลยครับมีหมดเลยครับมี
มีปะมีไลน์นะ ได้งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเดี๋ยวพี่มีอะไรพี่ให้
ครับ
น้องเขาติดต่อแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่ต้องไปแล้วเพราะว่าพี่มีธุระอีก
ผู้จัดการติดตัวมาครับ ได้พี่ พอแล้วพี่พอแล้วเต็มที่แล้ว
ทีนึง แต่โอเคไหมได้คอนเทนต์แล้วใช่ไหม
พี่
ได้ปะ
พี่ สุดยอดเลยอ่ะพี่
ได้ใช่ปะ กลัวไม่ได้ประโยชน์
พี่
<laughs> เออ
นี่คือได้แล้วครับ
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีข่าวดีอะไรเดี๋ยวจะแจ้ง
ได้ครับพี่
เร็วๆเดี๋ยวมีข่าวดีอะไรเดี๋ยวจะแจ้งนะครับไป
ครับพี่ ขอบคุณมากครับขอบคุณนายหญิงนายใหญ่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้โหพลิกเป็นหญิงใหญ่
<laughs> ตอนนี้อยากเห็นไง
จะดึงขาตั้งกล้องมันไอตัวจับกล้อง